วันนี้โบจะมารีวิวอุปกรณ์ที่จะทำให้คุณแม่แบบเราเนี่ยเบาแรงขึ้นค่ะ ซึ่งก็คือเจ้าตัวนี้เลยค่ะ หุ่นยนต์ดูดฝุ่น ECOVACS DEEBOT
OZMO T8
โอ้โห เขามาในรูปลักษณ์ที่แบบล้ำมากๆเลยนะคะ เขาเนี่ยนะทุกคนไม่ได้มีหน้าที่แค่การดูดฝุ่นเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยนะคะ ยังทำหน้าที่ในการถูพื้นด้วย แปลว่าใน1ตัวเนี่ยจะทำให้คุณแม่เนี่ยเบาแรงมากๆเลยค่ะ ช่วยดูดฝุ่นแล้วยังช่วยเราถูพื้นอีกนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะ เขาใช้เทคโนโลยี True Detect 3D ค่ะ ซึ่งเป็นการสร้างภาพจำลองเป็น3มิตินะคะ ในการตรวจจับสิ่งของค่ะ ก็คือเขาจะสร้างภาพจำลองขึ้นมาเลยว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ เพื่อที่เวลาที่เขาทำความสะอาดนะคะ เขาจะได้ไม่ชนสิ่งกีดขวางต่างๆ แล้วก็หลบหลีกได้ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาใช้เทคโนโลยีนะคะ เป็นการอัปเกรด Smart Navi ค่ะ เป็นเทคโนโลยีการจำลองและสร้างแผนที่ที่แม่นยำได้มากขึ้นถึง 4 เท่าเลยค่ะ เขาสามารถที่จะกวาดดูดถูได้ในตัวเดียวกันนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีปั๊มน้ำนะคะ ที่มีการจ่ายน้ำแล้วก็หยุดจ่ายน้ำโดยอัตโนมัติด้วยค่ะ คือสะดวกมากๆเลย คือถ้าเราเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านเนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดนะคะ เขาจะมีเป็นบาร์โค้ดข้างล่างตัวเครื่องนี่นะคะ ให้เราดาวน์โหลดเพื่อที่จะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็สั่งงานผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยู่บ้านเราก็สามารถสั่งให้เจ้าตัว Ozmo เขาทำความสะอาดบ้านเรา ก็คือกลับมาเราก็จะได้เจอบ้านที่สะอาดเลย หรือแม้กระทั่งตอนที่เราแบบพาลูกขึ้นไปนอนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดบ้านอย่างเงี้ยโบก็คิดว่าตัวเนี้ยเป็นตัวช่วยที่ดีแล้วก็เบาแรงสำหรับคุณแม่แบบเรามากๆเลยค่ะ และแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะทำงานได้ยาวนานจนถึง 3 ชั่วโมงเลยค่ะ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งเลยนะคะ เขาเนี่ยนะออกแบบมาเพื่อให้เราเนี่ยนะคะสามารถที่จะเลือกในการทำความสะอาดห้องต่างๆ ได้ด้วยนะคะ ล้ำมากๆเลยนะคะ เป็นเทคโนโลยี Multi Floor Mapping ค่ะ ก็คือเขาสามารถที่จะสร้างแผนที่ภายในบ้านของเราเนี่ยได้ถึง 2 ชั้นเลยนะคะ ก็คือว่าแบบมีการอัปเกรดมาเต็มที่แล้วนะคะ เชื่อมั่นแน่นอนว่าเขาสามารถที่จะทำความสะอาดบ้านของเราเนี่ยได้รอบพื้นที่เลยค่ะ เราทำความสะอาดห้องนั่งเล่นไปแล้วตอนเช้า แต่ว่าตอนบ่ายเลยอาจจะทำความสะอาดห้องครัว เราก็สามารถที่จะให้เขาเนี่ยทำความสะอาดเพียงห้องครัวอย่างเดียวได้ด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าบ้านไหนมีพรมเนี่ยแล้วเกิดความกังวลว่าเอ๊ะเขาจะขึ้นไปดูดฝุ่นบนพรมได้หรือเปล่า หายห่วงค่ะ เพราะว่าเขานี่นะคะมีเลเซอร์ในการตรวจจับพรมค่ะ
พอเขารู้ว่าเป็นพรมนี้นะคะ เขาก็จะมีเลเซอร์ และเครื่องก็จะปรับแรงดูดอัตโนมัติเป็น Max Plus Mode กันเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยนะคะมีม็อบนะคะในการถูอยู่ด้านล่างนะคะ เขาก็จะมีการเซ็นเซอร์ว่าเขาก็จะไม่กระโดดขึ้นพรมค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยก็จะเอาไว้ถูนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวพรมก็จะเปียกได้ค่ะ และเขานะคะมาด้วยระบบ Max Mode ค่ะ มีแรงดูดถึง 1,500 PA นะคะ แปลว่าคุณแม่มั่นใจได้เลยว่าเขาเนี่ยสามารถทำความสะอาดได้ล้ำลึกอย่างแน่นอนค่ะ และเขานะคะยังรองรับระบบการถูพื้น Ozmo Pro ด้วยค่ะทุกคน ก็คือว่าเขานี่นะสามารถขัดหรือถูนะคะ ด้วยพลังงานไฟฟ้านะคะ ได้ถึง 480 ครั้งต่อนาทีเลยนะคะ ถ้าเราถูบ้านเองมันไม่มีทางที่จะเป็นอย่างนั้นได้อย่างแน่นอนค่ะทุกคน
เขามี Auto Empty Station ค่ะ มันคือแท่นชาร์จเก็บฝุ่นอัตโนมัติค่ะ แปลว่าคุณแม่เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องนำขยะไปทิ้งได้ยาวนานจนถึง 30 วันกันเลยค่ะ
แล้วโบพูดมาเยอะขนาดนี้นี่นะคะ เห็นไหมคะว่าเขาเนี่ยสามารถเป็นผู้ช่วยชั้นดีของคุณแม่บ้านแบบเราได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะเขามีการรับประกันการใช้งานให้ถึง 1 ปีเต็มๆเลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นค่ะ
และถ้าใครนะคะอยากได้ ECOVACS DEEBOT OZMO T8 พิเศษค่ะ ตอนนี้เขาจะมีโปรโมชั่นที่ Lazada แล้วก็ Shopee ในวันที่ 9 เดือน 9 จากราคา 29,500 บาท เหลือเพียง 18,000 บาทเท่านั้นค่ะ และยังสามารถใช้คูปองลดได้อีก 15%สูงสุดถึง 2,000 บาทเลยนะคะ เหลือเพียง 16,000 บาทค่ะ โปรเริ่มเที่ยงคืนนะคะ และภายในวันนั้นค่ะ ยังมี flash sale ที่จะทำให้ราคาถูกลงไปอีกด้วยนะคะ
อย่าช้านะคะ เพราะว่ามันคุ้มมากๆเลย แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยนะคะ หายเหนื่อย แล้วก็ใช้ชีวิตแบบคุณแม่ได้อย่าง happy เลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ โบต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ ถ้ามีคลิปหน้ามีอะไรดีๆ มารีวิวกันอีกนะคะ เดี๋ยวจะรีบมาบอกต่อเลยนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ และใครสนใจอย่าลืมไปเลยนะคะ ใน Lazada หรือ Shopee ก็ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย